มี ฆาตกร ฆ่าสาวประเภทสองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้อะตอนนี้เอ่อขั้นขั้นตอนไปถึงไหนแล้วครับ แล้วก็ เมื่อเมื่อคืนนี้ทางผู้ต้องหามีอาการเครียดหรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้นัดทนายความนะครับเพื่อจะสอบปากคำผู้ต้องหานะครับช่วงประมาณช่วงสายๆนะครับแล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังนะครับ
อืม
ส่วนสภาพของผู้ต้องหาตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังดูแล้วว่ายังมีจิตใจที่ยังดีอยู่นะครับก็ ยังไม่ยังไม่มีภาวะเครียดมากนะครับซึ่งเราก็ดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นตอนนี้อย่างเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะครับก็คาดว่าวันนี้จะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะครับของผู้ต้องหาครับ
ในส่วนของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือว่าพยานหลักฐานเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ไหมฮะ
เนื่องจากเราหนึ่งนะครับก็พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะรวบรวมค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับทั้งเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับพยานต่างๆนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนะครับทั้ง ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับกับประกอบกับเมื่อวานนี้ก็มี มีพฤติกรรมที่ ญาติของ
ไป อืม
ทั้งพวกเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตเนี่ยที่จะโกรธแค้นนะครับที่จะมาทำร้ายของผู้ต้องหานะครับแล้วก็ผู้ต้องหาก็เบื้องต้นก็ได้คุยแล้วก็เขาไม่ประสงค์ที่จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
อืม ก็เลยวันวันนี้ก็น่าจะมีการฝากขังหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จแล้ว
ครับก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บถ้าสอบปากคำเสร็จแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลครับ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าสักกี่โมงแล้วอืม
คัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากกลัวว่าเป็นคดีถ้าคดีอุกฉกรรจ์นะครับแล้วก็กลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะไปไปพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับหรือไป ไปประสงค์ร้ายหรือทำไม่ดีหลายๆอย่างนะครับ